คุณผู้ชมดูสภาพพื้นที่นะครับที่ว่าการอำเภอศรีเชียงใหม่ชัดเจนนะครับจุดนี้อยู่ตรงข้ามกับนครหลวงเวียงจันทร์สปป.ลาวก็จะมีแม่น้ำโขงขั้นอยู่นะครับ พื้นที่ส่วนใหญ่จะติดกับริมแม่น้ำโขงเลยนะครับ ปรากฏว่าน้ำโขงล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมตั้งแต่ช่วงวันสองวันที่ผ่านมาแล้วนะครับ ระดับน้ำเมื่อวานนี้เพิ่มขึ้นสูงมากนะครับแล้วก็ไหลค่อนข้างเชี่ยว จนข้ามฝั่งถนนสายสีเชียงใหม่สังคมสูงประมาณ60เซนติเมตร รถยนต์เนี่ยไม่สามารถสัญจรได้ง่ายๆนะครับก็เนี่ยครับต้องเป็นรถที่ยกสูงขึ้นมาหน่อยถ้าเป็นรถเก๋งนี่สัญจรลำบากนะครับส่วนพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมตอนนี้มีรายงานว่าขยายวงกว้างออกไปเรื่อยๆนายสุทธิพงศ์ประเสริฐสุขชาวอำเภอศรีเชียงใหม่บอกว่าน้ำโขงเริ่มไหลเข้าท่วมเมื่อ3วันก่อนนะครับ น้ำมาแรงมาเร็วมากจนหลายคนที่เก็บข้าวเก็บของไม่ทันโดยเฉพาะคนที่มีบ้านชั้นเดียวคือได้รับความเสียหายหนักมากนะครับ ขณะที่บางส่วนต้องยกของไปไว้บนชั้น2ของบ้าน แต่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นณตอนนี้มองว่ายังไม่หนักเท่าปี 2551 เพราะว่าปีนั้นน้ำท่วมสูงกว่า 2 เมตรส่วนปีนี้คาดว่าระดับน้ำน่าจะไม่สูงขนาดนั้นครับ
อาจจะบ่สูงเท่าปี51แต่หากมาเร็วมาเร็วกว่าปี51มาแห้ง เพราะว่าน้ำเหนือทั้งลาวทั้งหยังเพิ่นก็ปล่อยมานำนะครับ มันก็เลยได้ท่วมจังซี่ล่ะ
อยู่กันยังไงเนี่ยครับ
อยู่กันกับตอนนี้ก็ ขึ้นอยู่ชั้น2ตอนนี้อยู่ขึ้น ยกเว้นแต่ว่าบ้านผู้ใดชั้นเดียวเพิ่นสิมีที่พักที่หยังมีศูนย์พักพิงให้นะครับ
ขยับจากศรีเชียงใหม่มาดูตัวเมืองหนองคายกันบ้างนี่คุณผู้ชมภาพเมื่อวานนี้ ก็สถานการณ์ค่อนข้างหนักทีเดียวนะครับอันนี้เมื่อวันก่อน
เป็นภาพเมื่อวันเสาร์ ครับเมื่อวันเสาร์
ครับ 14 กันยายนนะครับช่วงบ่าย 3 โมง นี่ตามนี้เลยนะครับที่หนองคายผู้ใช้ Facebook ที่ใช้ชื่อว่ามิกซ์นครินทร์พล พันสมบูรณ์ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับก็ใช้โดรนบินสำรวจสถานการณ์น้ำท่วมที่เมืองหนองคายนะครับช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาน้ำโขงไหลเข้าท่วมพื้นที่เศรษฐกิจบ้านเรือนพี่น้องประชาชนร้านค้าเป็นบริเวณกว้างคุณผู้ชมจะเห็นภาพของเจ้าหน้าที่นะครับนั่งเรือกันแบบนี้ออกช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะครับ อีกจุดหนึ่งครับก็คือที่บ้านเวียงคุกอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายเหมือนกันครับเมื่อวานนี้ตอนบ่าย 3 โมงเนี่ยคุณนครินทร์ก็โพสต์เอาไว้ คุณผู้ชมจะเห็นว่าน้ำจากแม่น้ำโขงล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ติดริมน้ำเป็นบริเวณกว้างเลยทีเดียวนะครับ จุดที่ค่อนข้างน่ากังวลก็คือถนนประจักษ์ศิลปาคม ตรงนี้คือย่านใจกลางเมืองนะครับคุณผู้ชมจะเห็นอาคารห้องแถว ขวาสุดนี่เป็นธนาคารนะครับน้ำท่วมหนักตั้งแต่ลานพญานาคไปจนถึงมูลนิธิสว่างคงคาธรรมระยะทางถึง4 กิโลเมตรคือทุกตารางนิ้วเต็มไปด้วยน้ำนะครับแล้วท่วมตั้งแต่20 เซนติเมตรบางจุดมีรายงานว่าสูงสุดเนี่ย1 เมตรโดยเฉพาะบริเวณสี่แยกร้านทองซอยบันเทิงจิต จุดที่ถือว่าเป็นลุ่มต่ำนะครับแล้วก็น้ำเนี่ยค่อนข้างสูงทีเดียว และแม้ว่าร้านค้าส่วนใหญ่จะถูกน้ำท่วมแต่พ่อค้าแม่ค้าเขาสู้กับน้ำนะครับ ร้านขายดอกไม้พวงมาลัยร้านนี้นักข่าวไปเจอเขาบอกว่าก็พยายามจะนำอิฐมาก่อเอาไว้นะครับป้องกันน้ำที่ยังขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อที่ต้องปิดร้านปิดหน้าร้านมา3 วันปากท้องก็ยังต้องกินต้องใช้อะครับอีกทั้งภาคอีสานเนี่ยเขามีงานประเพณีบุญเดือน10ด้วยก็จำเป็นต้องร้อยมาลัยไปขายในวันพระอยู่ครับ
เราขายทุกวันค่ะ คือขายเปิดร้านหน้าร้านทุกวัน แต่พอน้ำเข้าก็คือไม่ได้เปิดเลย รายรับที่ได้ใช่ค่ะ รายรับที่ได้แต่ละวันก็คือ ขายหมดเลย เพราะว่าหน้าร้านขายดอกไม้ด้วยเค้กด้วยค่ะ ก็เลย กระทบเยอะเลยค่ะ
กระทบเยอะมากนะครับเพราะว่าเป็นย่านเศรษฐกิจด้วยครับตลอด2ข้างทางถนนประจักษ์ศิลปาคมมีสถานประกอบการไม่น้อยกว่า100แห่งทุกแห่งนี้ต้องปิดหมดเลยนะครับบางจุดเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้จ่ายกระแสไฟฟ้าด้วยทำให้ชาวบ้านต้องอพยพไปอาศัยตามบ้านญาติแต่ว่าจุดที่ยังไม่ตัดไฟที่ต้องคอยสูบน้ำที่อาจจะวกกลับมาด้านหลังได้ก็พยายามกันอยู่นะครับ เมื่อวานนี้คุณมยุรีอัครบาลก็ลงพื้นที่ไปสำรวจนะครับแล้วก็พบว่าตัวเมืองหนองคายจริงๆเนี่ยลักษณะคือทางกายภาพจะเป็นหลังเต่าหมายความว่ายังไงหมายความว่าจะมีน้ำท่วมเป็นบางจุดลักษณะการท่วมจะเป็นท่วมบริเวณถนนประจักษ์ศิลปาคมแต่ว่าน้ำโขงไม่ได้หลากเข้าท่วมโดยตรงนะครับน้ำมันจะผุดขึ้นมาตามท่อระบายน้ำแล้วก็หลากเข้าท่วมจนเต็มพื้นที่ซึ่งภาคธุรกิจเองก็ได้เห็นการทำงานของเจ้าหน้าที่ในการที่จะป้องกันน้ำท่วมตัวเมืองอย่างเต็มที่แล้วแต่ก็ยอมรับถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าปีนี้น้ำมามากจริงๆนะครับ
ครับจากหนองคายครับพาคุณผู้ชมไปดูสถานการณ์น้ำที่นครพนมกันหน่อยครับที่เห็นอยู่นี้คือระดับน้ำโขงบริเวณลานพญาศรีสัตนคราชเขตเทศบาลเมืองนครพนมครับวันนี้เพิ่มสูง 40 เซนติเมตรครับก็ส่งผลให้ผู้ประกอบการร้านค้าต้องเร่งขนย้ายทรัพย์สินและสินค้าออกจากพื้นที่เพื่อป้องกันความเสียหาย ขณะที่ระดับน้ำโขงที่เพิ่มขึ้นก็ยังเอ่อท่วมท่าเทียบเรือเพื่อการท่องเที่ยวของเทศบาลเมืองนครพนมด้วยนะครับก็ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องงดให้บริการเรือเพื่อการท่องเที่ยวเป็นการชั่วคราว ทางด้านนายวันชัยจันทร์พรผู้ราชการจังหวัดนครพนมก็สั่งตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์เพื่อวิเคราะห์และติดตามสถานการณ์น้ำโขงอย่างใกล้ชิด พร้อมกับมีการสั่งการให้พื้นที่เสี่ยงติดน้ำโขงเตรียมรับมือน้ำท่วมฉับพลันหลังระดับน้ำเพิ่มสูงจากน้ำเหนือและน้ำจากการระบายน้ำของเขื่อนประเทศเพื่อนบ้านครับ ซึ่งขณะนี้นะครับระดับน้ำโขงก็อยู่ที่ 11 เมตร 38 เซนติเมตรยังต่ำกว่าตลิ่งอยู่ 1 เมตรนะครับ ส่วนพื้นที่ปลายน้ำโขงที่จังหวัดอุบลราชธานีครับก็มีการแจ้งเตือนระดับน้ำโขงที่จะเพิ่มสูงสุดระหว่างวันที่ 14 ถึง 18 กันยายนนี้ครับเบื้องต้นก็มีการแจ้งเตือนประชาชนในอำเภอโขงเจียมให้ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดนะครับ ขณะที่ระดับน้ำโขงที่อำเภอโขงเจียมอยู่ที่ 11 เมตร 85 เซนติเมตรเพิ่มขึ้นมา 90 เซนติเมตรนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังต่ำกว่าตลิ่ง 2 เมตร 65 เซนติเมตรเจ้าหน้าที่ก็ประสานให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตั้งศูนย์อพยพในชุมชนติดลำน้ำโขงเพื่อที่จะรองรับหากเกิดสถานการณ์น้ำท่วมด้วยนะครับด้านสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติก็ออกมาเตือนเหมือนกันนะครับว่าแถวนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานีก็มีแนวโน้มที่น้ำเนี่ยนะครับจะเพิ่มสูงขึ้นประมาณสัก 2 เมตรถึง 2 เมตร 60 เซนติเมตรนะครับแต่ว่าอาจจะยังต่ำกว่าตลิ่งอยู่ 50 เซนติเมตรถึง 1 เมตร 30 เซนติเมตรนะครับอย่างน้อยๆก็มีการเตือนว่าพื้นที่ลุ่มเนี่ยครับก็ควรประเมินด้วยนะครับในการยกของขึ้นที่สูงเกิน 1 เมตรขึ้นไปด้วยนะครับ
ครับ ระดับน้ำสูงสุดน่าจะผ่านตัวเมืองจังหวัดหนองคายไปแล้วหรือไม่ เพราะว่าถ้าดูในรอบ 12 ชั่วโมงที่มีการรายงานบ่ายโมงเมื่อวานนี้ ระดับน้ำสูงสุดที่หนองคายคือ 13 เมตร 78 เซนติเมตรตัวเมืองหนองคายนะครับแต่ว่าล่าสุดที่มีการรายงานจากเทศบาลเมืองหนองคายตอนช่วงประมาณตีหนึ่งที่ผ่านมาระดับน้ำอยู่ที่
ครับ
13 เมตร 65 เซนติเมตรก็เท่ากับว่าระดับน้ำเนี่ยลดลงมาประมาณ
อืม
13 เซนติเมตรแล้วก็มีแนวโน้มที่จะลดลงต่อเนื่องด้วยนะครับก็น่าจะพออนุมานได้หรือไม่ครับว่าน้ำที่สูงสุดเนี่ยน่าจะผ่านหนองคายไปแล้วแต่ว่าในขณะเดียวกันรายงานมาเมื่อ 12 นาทีที่แล้วเทศบาลเมืองหนองคายเขาโพสต์
ครับ
Facebook บอกว่า เมื่อคืนที่ผ่านมามีรายงานว่ารถบรรทุก6ล้อรถ10ล้อไปวิ่งบนถนนประจักษ์ศิลปาคมที่น้ำท่วมอยู่
ครับ
ปรากฏว่าวิ่งเร็วมากแรงน้ำเนี่ยทำให้กระจกร้านค้าริมถนนแตกตลอดทั้งแนวหมดเลย
โอ้โ
ค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวน่าจะมีภาพความเสียหายเกิดขึ้นแล้วก็ได้เห็นกันเช้าวันนี้แน่ๆนะครับ
ห
ประจักษ์ศิลปาคมก็ถือว่าเป็นย่านเศรษฐกิจนะคะเมื่อวานนี้ที่ผู้สื่อข่าวของเรารายงานไประดับน้ำเนี่ยคุณผู้ชมบอกว่าอยู่ที่ไม่ต่ำกว่า50เซนติเมตรก็
ครับ
ครับ
คือครึ่งเมตรนะคะคุณมยุรีอัครบาลลงพื้นที่ไปแล้วก็ไปยืนรายงานปรากฏว่าระดับน้ำเนี่ยอยู่ที่ระดับเอว
ครับ โอ้โห
ก็คือ ชาวบ้านนี่ก็คือบอกว่าออกมาเนี่ยค่ะใช้เรือท้องแบนกันบ้างแล้วก็มีห่วงยางบ้างแล้วก็หลายๆคนก็บอกว่ารอดูสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดเพราะว่าอย่างที่รายงานไปนะคะน้ำเนี่ยมันไม่ได้ไหลมาให้เห็นชัดๆนะคะแต่ว่ามันผุดขึ้นมาตามท่ออย่างนี้นะคะ
ครับ อืม ครับ เออนะฮะก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าแม้น้ำในบางจุดเนี่ยมันยังไม่มีการล้นตลิ่งแต่พอเจอปัญหาน้ำผุดตามท่อเนี่ยก็เชื่อว่าในอนาคตถ้าจะแก้ไขปัญหาหรือว่าป้องกันน้ำท่วมอาจจะต้องดูเรื่องนี้ด้วยนะครับว่า
ครับ
ค่ะ
จะป้องกันยังไงน้ำที่มาตามท่อแบบนี้นะครับ
ค่ะผุดตามท่อไม่ใช่มาแค่ตามถนนคุณผู้ชมถ้าตามห้องน้ำเราถ้าหากว่าห้องน้ำที่อยู่ในบ้านเราเนี่ยค่ะท่อเนี่ยมันก็มาด้วยชักโครกมันก็ขึ้นมาตามไปด้วยนะคะ
อืม โอ้โห ครับ อืม ครับ
ครับ